สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ จากที่เราได้ใช้งานบ้านน้อยบนรถของเรา ออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ใช้งานได้สักประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ก็ได้ไปออกทริป ที่ไปนอนมานี่นะครับ ก็น่าจะ ได้สักสิบคืนแล้วล่ะครับ แต่ก็หลายๆที่นะครับ เราก็ไปในวันหยุด ถ้าเป็นธรรมดาก็อาจจะเป็นวันวันเสาร์ที่เราไป ถ้าวันหยุดยาวอย่างปีใหม่นี้เราก็ไปนอนกันสี่คืนนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็กลับมาทำงานตามปกตินะครับ สำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เราก็ได้มาในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบราคาเนาะเราก็ขอแจ้งไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ได้อะไรบ้าง ก็ได้บ้านชั้นบน ได้ระเบียง ได้ชั้นล่างนะครับ ได้แอร์เคลื่อนที่ แล้วก็ได้ระบบน้ำนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้มา ก็สามารถนอนได้ทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ แต่ทั้งหมดเราก็นอนอยู่ชั้นบนนะครับ เราไม่ได้นอนชั้นล่าง ชั้นล่างก็เอาไว้เก็บของหรือเวลาวันธรรมดาที่เราไปแคมป์ใกล้ๆเราก็อาจจะนอนเล่นอยู่ข้างล่างนะครับ แต่นอนจริงๆกลางคืนนอนอยู่ข้างบนชั้นสองนะครับ อัปเดตการใช้งานนะครับ บ้านน้อยบนรถของเรา ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาสอบถามหรือให้ความสนใจนะครับ กับบ้านน้อยบนรถเราไม่ใช่คนทำเองนะครับ เราเป็นเราก็ไปซื้อเขามานะครับจากถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่คุณธาดาบ้านบนรถนะครับ ที่เพจใน Facebook ลองเสิร์ชดูนะครับธาดาบ้านบนรถนะครับ ตัวนี้เราได้มา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็อาจจะมีตัวที่เริ่มต้น หกหมื่น บาทไปจนถึงแสนสองแสนนู่นแหละครับ ก็ลองถามคุณธาดาดูนะครับเผื่อมีแบบไหนที่เราจะต้องได้ใช้ให้มันเหมาะสมกับรถของเรานะครับ เพราะว่างานลักษณะนี้มันจะต้องออกแบบให้กับรถในแต่ละรุ่นนะครับผม โอเคครับ ในประเด็นการใช้งาน การนอน นี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม จากลมพัดแรงๆ ก็ ผมว่าก็เอาอยู่อยู่นะ ถ้าลมไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่า ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของลมแรงๆเนี่ยครับ ที่เรามาเจอ ล่าสุดตอนนี้ก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงลมเนี่ยก็ ก็เอาอยู่อยู่นะครับ ก็ถือว่าเรามีความพอใจ นะครับ ถ้าเราปิดหน้าต่างเข้ามาก็ เลื่อนบานเลื่อนเข้ามาก็โอเคนะครับ สามารถที่จะกันลม ได้อยู่พอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็ ในตอนกลางวันนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด หน้าต่างออกได้ในรอบด้านเลยนะครับ กลางวันก็ สามารถขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นนะครับ หรือ พักผ่อนนั่งกินข้าวได้นะครับ ตรงที่ระเบียงนะครับ ชั้นล่าง ข้อดีของ บ้านน้อยบนรถของเราอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เอาของไว้ข้างล่างได้เลย สัมภาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องนอน ที่นอน หมอน หรืออุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ หรืออาหาร น้ำดื่มหรืออะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะเอาไว้ ข้างล่างได้เลยนะครับ เวลาเราจะนอนเราก็ กางข้างบนออก ในการนอนนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคหมายความว่า ก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม แต่ว่า ชั้นสองนั้น ก็ต้องมีการกาง set up นะครับ ก็ใช้เวลา ถ้าทำเร็วๆหน่อยก็สัก ห้านาทีนะครับ ถ้าทำแบบไม่รีบร้อนอะไรก็ ผมว่าไม่เกินสิบนาทีนะครับ ไม่เกินสิบนาทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาเราไปเที่ยวเราก็ไม่ค่อยได้ รีบร้อนอะไรหรอกครับ หมายความว่าแต่ ลักษณะนี้จะไม่ใช่แบบว่า เอ่อ เข้าไปแล้วนอนได้เลยนะครับ ต้องมีกางการกางการ set up ถ้าเรากางเสร็จแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากเคลื่อนหรอกครับ อ่านี่เป็น ลักษณะ แต่ปัญหาที่เราพบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ การที่เราจะกางจุดไหนเนี่ยครับ เราต้องดูเลยว่า คือเรากางแล้วเราจะไปเคลื่อนที่นี่มันจะ อาจจะ ลำบากนะครับผม ก็คือจอดแล้วก็กางตรงไหนก็คือ นอนตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมว่าทริปหน้าเนี่ยผมจะต้องมีจักรยานหรือว่า มีสกูตเตอร์ หรือมีมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆไปด้วยนะครับ เผื่อว่า เพราะว่าจากที่เราสังเกตดูนี่ครับ ห้องน้ำ จะ ค่อนข้างที่จะต้องได้เดินไป แทบจะทุกที่เลยนะครับ อ่าผมว่านะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีจักรยานหรือมีสกูตเตอร์ เล็กๆสักคันนะครับไปด้วย ผมว่า น่าจะโอเค ถามว่าเราเดินได้ไหมเราเดินได้ครับ แต่เวลา ที่เรารีบเนี่ยครับ มันจะมันมันก็ต้อง ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ ผมว่าควรจะมีติดรถไป นะครับ อันนี้ปัญหาที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่ง ก็คือ เอ่อ ระบบน้ำเนี่ยครับ เราจะใช้งานได้นะ อย่างที่ผมไปล่าสุดนี่นะครับ สี่คืน แต่ก็แน่นอนล่ะครับ เราก็ไม่ได้ใช้แบบอาบน้ำที่บ้านรถเราตลอด ก็มีใช้ของที่ลานกลางเต็นท์บ้าง ที่เราได้ใช้ น้ำในส่วนของเราก็ทั่วไป นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราใช้แบบอาบน้ำด้วยทำทุกอย่าง ที่เราเตรียมน้ำไปอาจจะสัก สองวันนี้น่าน่าจะหมด นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปแบบ ใช้น้ำจากที่ลานด้วย อันนี้ก็สี่วันนี้ยังไม่หมดนะครับ ผมว่า ก็โอเคอยู่ นี่คือในส่วนของระบบน้ำนะครับ ปัญหาต่อไปนะครับที่ผม พบ ในการไปแคมปิ้งของเรา นะครับ จากที่ไปแคมป์มา คือ ผมคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ ข้าวของที่เราเอาไปเนี่ย มัน มันจะไม่เยอะได้ไหม ผมว่าอันนี้ยากนะ เพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องมีเครื่องดนตรี กีตาร์สองตัว มีพิณ มีคีย์บอร์ด อุปกรณ์ ต่างๆนี่ค่อนข้างเยอะ นะครับ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือ พยายามที่จะใส่กระเป๋าหรือใส่ ลัง พลาสติก ไปนะครับ ในอุปกรณ์หรือสิ่งของของเรานะครับ อย่างน้อยถึงแม้ว่าของเราเยอะแต่มันก็ยังอยู่ในกล่อง หรืออยู่ใน บริเวณในกระเป๋านะครับ มันก็จะดู เป็นระเบียบมากขึ้น ก็ดีกว่าที่เราจะ ยัดทุกอย่างเข้าในข้างล่างเลยนะ ผมว่านะ ถ้าเป็นกระเป๋าเป็นอะไรก็ ก็โอเคอยู่ แต่ว่า ถามว่าถ้าจะให้สัมภาระน้อยกว่านี้มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ ผมว่านะ อาจจะวันหนึ่งก็อาจจะเตรียมไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่า ถ้ามี สอง สาม สี่วันนี้ ของก็จะเยอะข้างล่าง แต่เราก็ไม่ได้เสียเวลาในการ มาจัดข้างล่างอะไรอีกนะครับ เพราะว่าเรานอนข้างบนนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เราเจอนะครับ ก็คือมันจะมีน็อตบางจุดที่มัน มันหลุดออก นะครับ ที่เจอนี่คือตัวหนึ่ง อ่าสองตัว แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีแต่ละจุดเนี่ยผมสังเกตดูจะมีน็อตยึดสองตัว นะครับ ก็คือจุดที่มันหลุดก็คือจุด โปรเจคเตอร์นะครับ เราก็แก้ไขโดย ใช้ลวดมัด ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาน็อตเข้าไปเสริมตรงที่มัน หลุดออกมานะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนการใช้งานอื่นๆ ก็ยังไม่พบ ปัญหามากอย่างเช่น ช่วงนี้ยังไม่มีฝนตกเนาะ ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า จะอยู่ฝนไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลมเนี่ยครับ เราได้ข้อสรุปว่าถ้าเป็นลมในระดับ ที่เราเจอ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แถวริมเขื่อนแถวที่เราไปนี่นะครับ ก็พอรับได้นะครับ พอรับได้ นะครับ ยังรับได้ แต่ถ้าไปเจอหนักๆอย่าง ผาตัดหรืออะไรนี่ผมว่าอันนั้นมัน อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลมระดับ ที่เราเจอนี่ อาจจะเรียกว่า แรงอยู่ แต่ไม่ถึงกับแรงที่สุดนะครับ ก็ยัง โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มี เสียงลมมาปะทะแบบผ้าเต็นท์เพราะวัสดุของเรา ทุกด้านนี่มันจะเป็นแบบ ผนังอลูมิเนียมนะครับ มันก็ให้ความแข็งแรงอยู่พอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นการใช้งานนะครับ สิ่งที่เราได้ เห็นได้พบเจอนะครับ แล้วก็ผมได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่า ในแต่ละที่ที่เราไปนะครับ บางลานนี่ก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับ ความหมายคือบางลานเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องการลูกค้าที่ เสียงดังนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ศึกษาไปก่อน ผมว่าจะดีที่สุด เนาะหรือถ้าเป็นไปได้นี่โทรไปก่อน ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ต้องจองหรืออะไรนะครับ แต่ก็ควรจะโทรไปถาม ก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยบางร้านเขา เน้นความสงบไหม หรือเน้นเฮฮา นะครับผม คือบางทีเขาอาจจะ รับหรือไม่รับเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องระบบไฟ สองวันที่เราไปพักที่ไม่มีไฟฟ้านี่ เราอยู่ยังไง ก็คือ เราก็ก่อไฟ นะครับ ก่อไฟเอง เราเรามีเตาแก๊สอยู่นะครับ แต่ว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ที่เราเอาไปลองแล้วมัน ไฟไม่แรง แล้วก็ไฟก็หายไป ก็คือมีปัญหาระบบแก๊สกระป๋องนี่ปิกนิกมีปัญหา เราก็ใช้วิธีการก่อไฟ ทั้งตอน เย็นและตอนเช้าเพื่อ ทำอาหารนะครับ อาหารของเรา เราก็ อา อาจจะเป็นอาหารง่ายๆ เช่น หนึ่ง อาหารที่เราซื้อเข้ามาด้วย แล้วเราก็เอามาอุ่น นะครับ หรือถ้าเราจะทำขึ้นใหม่ เราก็ มีไข่กระทะ มีโจ๊ก นะครับ หรือมีมาม่า หรือมี ปิ้งย่างปลาจากที่เราตกมาได้ อันนี้ที่เราไปล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้น การ ระบบไฟการก่อไฟนี่ก็ เราก็จะมีเตาเล็กๆไปด้วยนะครับ มีถ่านเตรียมไป นะครับ ซึ่ง ถ่านนี่ เราก็ใช้แบบ ใช้แบบหุงหาอาหารเสร็จเราก็ก็ก็เสร็จไม่ไม่ได้หมายความว่า เราจะใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ มันจึงทำให้เรา มีถ่านติดรถตลอดนะครับ เพราะว่ามันใช้ไม่หมดนะครับ สมมติว่า เราไป เที่ยวที่แก่งศิลาแคมป์เขาให้ถ่านมาถุงหนึ่ง วันหนึ่งนี่ไม่หมดนะครับ ก็อาจจะใช้แค่ ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ ใส่รถมานะครับ ไว้ใช้ ที่ต่อไปทริปต่อไป เพราะว่าบางบางที่ เขาก็ไม่ได้แถมถ่านนะครับ ถ่านนี่ต้องซื้อ หรือน้ำแข็งก็เหมือนกัน อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการหุงอาหารนี่มันจะมีของพวกผมนี่คือ อ่าใช้ ก่อไฟแล้วก็อุ่นอาหารหรือบางทีก็ กินง่ายๆนะครับพวกโจ๊กพวกอะไรนะครับ หรือบางทีเราก็ซื้อเข้าไปนะครับ มันจะได้ทำกินเองเนี่ยคือตอนเย็นกับตอน เช้านั่นแหละครับที่เราจะต้องได้ทำนะครับ อันนี้คือ การอยู่การกินของเราเนาะกาแฟผมก็ต้มง่ายๆกา แบบบ้านๆนี่แหละครับแล้วก็ใช้ กาแฟดำ สำเร็จรูปนะครับผม ไม่ได้ ยังไม่ได้อยากจะกินกาแฟสดนะจริงๆก็ ในอนาคตนะช่วงนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าจะ แต่ว่ามันจะต้องมีเครื่องบดเครื่องอะไรอีกนะครับก็เลย ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวก็ศึกษาอยู่เรื่องกาแฟสดนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ จากที่เราได้ไป ลงพื้นที่มาท่องเที่ยวมานะครับ ก็ ดีอย่างหนึ่งนะ ผมว่ามันช่วยให้เรา ถ้าเราไปสี่คืนนี่ล่าสุดนี่ครับ ถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งนะถ้าเราไปนอนโรงแรมนี่อาจจะ หนึ่งไม่รู้จะจองได้ไหมสองค่าโรงแรมทุกวันนี้ก็ น่าจะเป็นพันขึ้นไปแล้วล่ะครับมันก็ จะต้องได้จ่ายเยอะ นะครับอันนี้เราได้จ่าย เฉพาะค่านอนนี่ก็ คนละหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นนะครับถ้าเรามองว่าประหยัดนี่ผมว่า มันก็ประหยัดกว่านะ ถ้าเราจะไปนอนโรงแรมเนาะ ถ้ามองอย่างนี้ก็ก็ได้นะครับแล้วก็ได้บรรยากาศที่ แตกต่างออกไปนะครับจาก ที่เรา ช่วงหลังๆมา ก่อนที่เราจะมีบ้านน้อยบนรถเราก็ เข้าพักที่โรงแรมหรืออะไรลักษณะนั้นก็ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่เมื่อเรามาใช้บ้านน้อยบนรถแบบนี้ก็ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า มันก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่ดีเหมือนกันในการใช้ชีวิต ในการท่องเที่ยวของผมนะครับ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อไปถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างที่เรา ใช้มาเนี่ยครับประมาณสัก สิบคืนที่เราไปพักมาในในช่วงเวลา สองเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมนับดีๆก่อนลานลักหนึ่ง แก่งศิลาสาม ศรีสงคราม สาม หาดสวรรค์ หนึ่ง อ๋อไม่ใช่หาดสวรรค์นะหินกองขอไป หนึ่ง แล้วก็ บัวภูพานอีกสองเป็นสิบพอดี เป็นสิบคืนพอดีนะครับ สิบคืนพอดี ก็เป็นไปตามเป้าอยู่นะเพราะว่าผมตั้งเป้าว่า จะเดือนหนึ่งอ่ะจะออกให้ได้สัก สี่ครั้งอันนี้มันก็มีวันหยุดด้วยก็ได้สิบครั้งพอดี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่คือตามเป้าหมาย ที่เรา วางไว้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องการวางเป้าหมายนี่ก็ก็ก็สำคัญนะ ถ้าเราวางเป้าหมายว่าเราอยากจะไป มันถึงจะได้ไปนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับ สิ่งที่เราจะต้อง ทำการนัด อะไรต่างๆที่เข้ามาเนาะผมว่ามันเกี่ยวกันนะครับ ก็ได้แง่คิดหลายอย่างนะครับ คือบางอย่าง เราอาจจะต้องเสียสละตัดงานบางอย่าง ในวันเสาร์อาทิตย์ออกไปเพื่อให้เราได้ไปเที่ยวนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง เสียสละงานบางอย่างออกไปนะครับ ถ้าเรามีงานพิเศษหรือมีอะไรแต่ถ้ามีงานสำคัญเราก็ ต้องไปนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ในประเด็นต่อไปนะครับ มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากนี้ เราจะ เราคิดว่าเราจะออกศุกร์เสาร์จากปกติ เราออกเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมครับทีนี้ เราจะลองดูซิว่าปีนี้เราจะออกศุกร์เสาร์ นะครับ เราจะทำได้ไหมนะครับอันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ เราจะทำได้ไหมเราจะพยายามนะครับ ไปให้ได้ทุกวันศุกร์เสาร์ มันดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันทำให้เห็นว่าเรา รู้สึกสนุกกับรู้สึกว่าเอออยากจะเพิ่มวันไปเที่ยว นะจากที่เราเคยไปเฉพาะวันเสาร์เพิ่มมาศุกร์เสาร์ นะครับ ก็น่าจะ เราจะทำได้ไหม ก็จะพยายามทำให้ได้ตามที่ตัวเอง ตั้งใจนะครับผม สรุปโดยรวมแล้วนะครับการที่เราท่องเที่ยว สองเดือน สิบ ครั้งที่เราไปมาสิบคืนที่เราได้นอนที่บ้านน้อยบนรถของเรา ก็ถือว่าเราพอใจนะครับผมเรามีความสุข เรารู้สึกว่าคุ้มค่าเราซื้อมา แปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็ถือว่าคุ้มค่า นะครับกับ ตัวเราเองที่เราได้คิดว่า เราได้จ่ายเงินออกไปนะครับ ก็ มีความสุขกับการได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ในการพักแคมปิ้งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาทักทายนะครับ หรือว่า ในเพจต่างๆที่เข้ามาสนใจ นะครับ เข้ามา ดูเข้ามาชมมากดไลค์ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ถือว่ามันก็เป็นความสุข นะครับ ที่มีคนเข้ามา ให้กำลังใจนะครับ พูดคุย หรือเข้ามาดูนะครับ ก็ถือว่า มีความสุขกับสิ่งที่เราได้ได้ทำ มีความสุขกับสิ่งที่เราได้ เดินทางนะครับ ก็จะพยายาม บันทึกการเดินทาง ของเรานะครับ ผมว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าที่ผ่านมานี่ เราไม่ค่อยได้บันทึกนะครับ ก็คือมันจะทำให้ ข้อมูลเนี่ย มันก็หายไปตามกาลเวลานะ ผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือ ผมตั้งใจว่าจะบันทึก ภาพต่างๆที่เราไปมาเนี่ยแหละครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้มันหายไปเฉยๆเนาะ เพราะว่าบางทีเราก็ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไงครับ มันก็หายไปแล้วไงครับ เพราะฉะนั้นการบันทึกลง YouTube หรือสื่อต่างๆนี่ก็ดีนะ ผมว่า บางทีมันก็เด้งขึ้นว่า ปีที่แล้ว สองปีที่แล้วเราไปไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า มันก็โอเคนะครับ ทำให้เราได้ เห็นว่าเรา ไปไหนมาไหนบ้าง เราใช้ชีวิตยังไง มีความสุขในการใช้ชีวิต ตามที่เรา ต้องการหรือ เราได้เรียนรู้ หลายอย่างเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ